สวัสดีค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้องเบิ่งดอกไม้แม่ยุสะออนบ่มื้อนี้แม่ยุวรีสิพาพี่น้องมาตัดดาวเรืองอีกค่ะ พี่น้อง ตัดดาวเรืองอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ตัดดาวเรืองบ่อยๆค่ะ สร้างดาวเรือง ดาวเรืองของแม่ยุไม่สวยตรงไหน มาเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง อ่ะ เอายับขึ้นอีกจักหน่อย จะได้เห็นชัดๆ ตัดดาวเรืองกัน มาเด้อ มาเด้อ มาช่วยแม่ยุวรี แม่ยุจะคัดเอาดอกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ สวยๆ อุ้ย หนอนก็ลงของแม่ยุพี่น้องเอ้ย หนอนลงของแม่ยุวรี สวยไหมคะ มา ขยับมานำแม่ยุหรือแม่ยุตั้งพี่น้องไว้นี่แหละ เดี๋ยวแม่ยุจะย่างตัดเรื่อยๆ น้องชมไปนำแม่ยุ สวยๆ ทั้งนั้น สวยไหมคะ ดอกใหญ่ๆ โอ้ โอ้ ใส่หลายแต่สวย ตำหลายตัดหน้า แม่ยุอยากพาพี่น้องมาไลฟ์สดที่นี่อยู่ แต่ว่าไลฟ์สดบ่ได้ มื้อนี้ธุระ เดี๋ยวไว้ว่างๆ พาพี่น้องมาไลฟ์สดในสวน สวย สวยทั้งนั้นเลย เลือกแต่ดอกที่ คัดเอา มีดแรก บ่มีมีดแรก มีดแรกหรอวะ วะ อยู่ ตัด ตัดไป โอ๊ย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  ดาวหล่น ดาวหล่น ดาวร่วง สวยไหมคะ มาสะออนนำแม่ยุเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เวลาตัดแล้วค่ะ โอ๊ย ตกถึก ตกถึกน้ำเมื่อกี้นี่ โอ๊ย ไม่สวยเลย เนี่ย มันหลายหลาย แม่ยุก็บ่จักความสิเลือก ตัดไปหมดเลย มันยังมีน้ำอยู่ มันตกลงถึงน้ำ เพราะว่าเจ้า เพราะว่าเราหดให้มันอยู่ หดจนฉ่ำไปเลย รดน้ำฉ่ำไปเลย สวยไหมคะ อันนี้ตัดไปส่ง เขาจะทำ วันนี้ตัดเยอะหน่อย จะกล้าไม่อยู่หน่อยๆ โอ้ย เพราะว่าแล้วเป็นน้ำใส่ย่างไป ย่างไปก็ย่างบวมบัวเบี้ยบัวเบี้ยอยู่พี่น้องเอ้ย น้องแก้มอย่ามาวุ่นวายกับกล้องนะ เดี๋ยวกล้องมันล้ม ไปไกลๆเลยเธอ เดี๋ยวกล้องฉันจะล้ม สวยสวย ดอกใหญ่ๆ สวยๆ ขายค่ะ อยากขาย พี่น้องเบิ่งแม่ยุอยากขาย ใครสนใจก็ทักแม่ยุวลีมาเด้อจ้า พิกัดสกลนครค่ะ อำเภอวานรนิวาส บ้านโนนเจริญศิลป์ ทักแม่ยุวลีมาเลยจ้า ดาวเรืองแม่ยุกำลังออกดอกเยอะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ แน่น งามมาก สวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ยุวลีก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แม่ยุวลี channel แน่เด้อค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ